ไปกันแล้วค่ะนะคะวันนี้มีนักวิ่งธงนะคะมาร่วมส่งกำลังใจค่ะให้กับนักกีฬาทีมชาติไทยเช่นเดิมนะคะ
ครับผม แล้วฮะเรามาพูดคุยกับมาชาคุณอ๋องนะครับผมแน่นอนฮะ
ค่ะ
กิจกรรมดีๆแบบนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าขาดผู้ใหญ่ใจดีของเราครับนั่นก็คือกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ
การกีฬาแห่งประเทศไทยค่ะ
กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
คณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
คณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยในพระบรม
สำหรับพี่น้องชาวระยองนะครับ ถ้าได้ยินเสียงนี้แต่เช้า
ค่ะ
ครับ
ไม่ได้มาขายกับข้าวนะครับผม มาชวนเชิญครับให้พี่น้องออกมาส่งกำลังใจให้กับนักกีฬาทีมชาติไทยเพื่อไปสู้ศึกในโอลิมปิกเกมกันนะครับ
ค่ะ
ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นครับ
ใช่แล้วค่ะนะคะก็เดี๋ยวมาจากกรุงเทพมหานครค่ะ สมุทรสาครสมุทรสงครามเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชสงขลาพัทลุงราชบุรีนครปฐมกาญจนบุรีสุพรรณบุรี
ครับ ไทยนะครับ
ครับผม
ปีนี้ต้องช่วยกันเชียร์เลยนะฮะหลังจากที่โดนเลื่อนมาจากปีที่แล้ว
ใช่ ครับ
เนื่องจากสถานการณ์โควิดสิบเก้า
คุณไนจี
นะครับ แล้วแน่นอน
ขาดนะครับผม
อ๋อเพราะว่าเดี๋ยวพลุงพลังเหรอคะ
เพราะว่า ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้ทีมงานของเราอ่ะมีการแบบวอกันเลย
ใช่ครับ
พี่บิวพี่บิว เห็นไหม ดูข้างหลังดูข้างหลัง
เห็นเหมือนที่ผมเห็นไหม
ดูข้างหลัง เห็นเดียวอ่าไปอยู่ใต้ต้นโพหน้าห้องน้ำอย่างเงี้ย
ต้นไม้ใหญ่ด้วยอ่า ใช่
ทีมงานถึงกับแบบว่า
ก็ไม่แน่ใจ
วอถามกันเลย
อืม แล้วก็
ดูดูข้างหลังดูข้างหลังดูข้างหลัง
ก็ไม่รู้ด้วยก็ช่วงกลางวันด้วยก็ไม่รู้ว่ายังไงนะคะ
เห็นใช่ไหม
เฮียบนเทพบอกว่าถึงไม่ได้วิ่งที่ชลบุรีแต่ขอส่งใจถึงแน่นอนครับเป็นกำลังใจให้นักวิ่งและทัพนักกีฬาไทยสู้สุดใจโอลิมปิกชาติไทยไม่แพ้ใครในโลกครับขอบคุณครับพี่อมรเทพครับ
ใช่แล้ว
พี่เอกปัญญาขอบคุณทีมงานครับดูแลนักวิ่งดีมากอ๋อ
ครับ
เป็นกำลังใจให้ด้วยนี่ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดระยองโอ้โห
เย้ มาแล้ว สู้ๆนะคะ
พี่ตุ๊กตา โอ้โห วันนี้รู้สึกว่าร่างกายแบบขาดวิตามินซีเหรอ
อ่าใช่แล้วค่ะ
วันนี้ท่านมารับธงชาติไทยด้วยตัวท่านเองครับ
แล้วก็ทำการวิ่งธงชาติไทยรวมใจสู่ชัยชนะนะคะเข้าสู่สนามกีฬากลางจังหวัดระยองด้วย
ร้อนก็ไม่กลัวครับ
ไม่กลัวไม่หวั่นเลยค่ะ
ดูฮะ ดูความธงชาติไทยที่โบกสะบัดครับขออนุญาตให้ทุกท่านนะฮะโบกไม้โบกมือหน่อยฮะครับ
ใช่แล้วนะคะก็แน่นอนเลยนะคะว่าในจังหวัดระยองเนี่ยในวันพรุ่งนี้
ของเรานะครับเพื่อที่จะพักธงไตรรงค์ของเราไว้ที่บนเวลา
เกมนะคะ
ครับ
เดี๋ยวป่างกับตั้มนะคะต้องขออนุญาตทำการเขาด ค่ะก่อนที่ท่านจะทำการปัก
ปรบมือปรบมือปรบมือหน่อยปรบมือหน่อย
ปักธงไตรรงค์ของเราไว้ที่สนามกีฬากลางจังหวัดระยองครับ
ค่ะ และนี่นะคะคือกำลังใจ